เสียไม่คือขายดี
มาเบิ่งตลาดครับ
200 203
เขาเรียกตลาดลาว
204 250 บาทจ้ะ
มาเบิ่ง อันนี้น้องวัว
290บวก
ปลาก็มีเลย
320จ้ะ
มีทุกอย่างเลยครับ
นี่ต้มแล้วนี่ค่ะถุงละ50เท่ากันจ้ะใส่ อะไรนะ แล้วก็ยกหลังนี่จ้ะรบกวนหยิบให้หนูหน่อย ชอบลูกไหนเลือกมาเลย
เห็ดเผาะก็ยังมีอยู่
บวก25 เป็น345นะคะ
เห็ดเผาะ
300
โลละ 300
400 500นะคะ ถุงนี้นะจ้ะบวกมะละกอแล้วถุงนี้นะ บวกถุงนี้นะกับถุงนี้นะคะ
มีปลาหลด
เอาเลือกก่อนนะคะเลือกก่อนนะ ใกล้ผู้ใดหน่อย ใกล้ยังเดี๋ยวว่าไอ้น้องเอิ้นหรอวะ นะ20จ้ะขอบคุณนะค่ะใส่ถุงไหมจ้า อันนี้เริ่มที่ไอ้60 บาทจ้ะ35 36
คิวยาวจ้ะ
38 390 บาทได้ อันนี้390
บ่ได้จ่ายง่ายหรอกคิวยาว
ว่าค่ะหนูล่างนะซื้อ390 300 400 500จ้ะขอบคุณค่ะ ถ้าไม่สนที่ใดก็มา109 200 220 235จ้ะ อันนี้235จ้ะ
เห็ดเผาะก็เลย